สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piggy Pilot นะครับวันนี้เราก็ มาถึง สัปดาห์ที่ 3 ของ Battle Pass Season 4 นี้แล้วเรียบร้อยนะครับของผมตอนนี้ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เลเวล 206 จนถึงเลเวล 306 แล้วนะครับผมก็มาสรุปกันครับว่าวิจัยเสร็จเรียบร้อยสายฟรีได้อะไรบ้างแล้วเอาไปขายอะไรยังไงเดี๋ยวเรามา ดูกันเลย ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ คือรอบนี้ผมค่อนข้างจะโชคดีมากเลยก็คือได้ซิลโลการันตีครับ ticket ด้วยกัน2กล่องด้วยกันจากการวิจัยถือว่าโชคดีมาก แล้วก็ได้พวก ใบเขียว54ใบขาว37 INT 30 Dex 55 Strength อยู่ที่45และอันสุดท้ายก็คือเหรียญเขียวอยู่ที่ 1,913 ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยนะว่า เปรียบเทียบราคาแล้วได้เท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูเลย เบื้องต้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่หาของก่อนนะครับแผ่นเขียวก่อนแล้วกันแผ่นเขียวอยู่ที่อันละประมาณ 3,100 เซนนี่ครับ 3,100 คูณกับ 54 ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 160,000 เซนนี่ครับต่อไปนะครับแผ่นขาวนะครับอยู่ที่ราคาต่อแผ่นอยู่ที่ประมาณ 60,000 เซนนี่ครับ 60,000 เซนนี่คูณ 37 เท่ากับ 2,200,000 เซนนี่ต่อไปมาที่ INT นะครับราคาต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ 52,000 เซนนี่ 52,000 เซนนี่คูณกับ 30 นะครับก็จะได้ประมาณ 1,500,000 เซนนี่ต่อไป Dex ราคาต่อ 1 ชิ้นครับอยู่ที่ประมาณ 59,000 เซนนี่นะครับ 59,000 เซนนี่คูณกับ55 ก็จะได้เท่ากับ 3,200,000 เซนนี่ต่อไป Strength นะครับ Strength ราคาต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 เซนนี่คูณกับ 45 ได้เท่ากับประมาณ 300,000 เซนนี่ครับยังไม่หมดนะครับยังมีเหรียญเขียวอยู่เดี๋ยวเรามาดูราคาของเหรียญเขียวกันนะครับเหรียญเขียวอยู่ที่เหรียญละ 8,000 นะครับ 8,000 คูณ 1,903 เท่ากับ 15M นะครับเรายังไม่หมดนะครับยังมีซิลโลการันตี ticket นะครับ2อันด้วยกันเดี๋ยวเรามาค้นหาดูครับว่าราคามันจะเท่าไหร่กันนะครับซิลโลนะครับราคาต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ 7.9M นะครับ 7.9 คูณ 2 เท่ากับประมาณ 15M เศษนะครับ สรุปรวมนะครับทั้งหมดนะครับในรอบนี้ครับก็ Battle Pass ตั้งแต่เลเวล 206 จนถึง 306 ของผมนะครับวันนี้ครับรวมกันแล้วนะครับจะได้เป็นเงินทั้งหมดก็คือ 37M นะครับรอบนี้ ก็ Battle Pass นะครับผ่านมาแล้ว 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ ได้เลเวลเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับแต่ผมตอนนี้คือ 3 สัปดาห์ผมทำสรุป ทุกสัปดาห์ครับเดี๋ยวสัปดาห์ที่ 4 เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปอีกสัปดาห์นี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ครับไม่มีอะไรมากครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับสายฟรีนะครับฟาร์มของ Battle Pass Season 4 ในรอบนี้ก่อนจากกันไปครับก็ฝากเพื่อนๆครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันครับสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวถ้าระหว่างสัปดาห์ผมมี live stream อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะ ลงก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ครับสมควรแก่เวลาครับ Piggy Pilot ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ